ใครที่ชอบเกี่ยวกับแนวหมอๆนะ แนวแบบว่าผ่าตัดโรงพยาบาลใหญ่ในกรุงโซลอะไรแบบเนี้ยห้ามพลาดเลยนะคะ เรื่องนี้มีชื่อว่าเราก็งงว่าเออมาเล่นหนังด้วยกันแล้วจะแบบเข้ากันได้หรอ เราจะฟินไหมเราจะอะไรไหมเพราะว่าทั้งคู่อะอายุต่างกันเยอะมากๆ ตอนโตเนี่ยก็ผลักดันตัวเองให้เข้าไปอยู่ในโรงพยาบาลที่ย่าเขาเข้าไปรักษาได้ เพื่อที่จะสืบหาข้อมูลบางอย่าง เรื่องนี้ก็ยังไม่หลุดพ้นจากการเป็นหมอแล้วก็เป็นแพทย์สักเท่าไหร่นะคะมีความรู้สึกว่าพระเอกซีซั่นสองอะงานดีกว่าซีซั่นแรกเมย์ก็ชอบตั้งแต่แบบฉากแรกๆเลยจนถึงฉากสุดท้ายเลยนะคะ ตัวร้ายเข้ามาให้เรื่องราวเนี่ยมันปั่นป่วนแบบว่ามวนท้องมากยิ่งขึ้น ฉะนั้นก็จะมีปนความแฟนตาซีอะไรอย่างนี้เนาะเตรียมหมอนไว้จิกได้เลยค่ะทุกคนกลางๆเรื่องอะทุกคนจะเริ่มมีความรู้สึกว่าแบบโอ้ทำไมมันมวนท้องมวนไส้อยากจะอ้วกขนาดนี้คือแบบบางทีบางช็อตมันมีความเครียดแบบ คือแบบไม่รู้ว่าหนังมันจะดำเนินต่อไปยังไงรู้สึกว่าเขาเป็นยมทูตที่หน้าตาดีมากสูงยาวเขาดีมากๆคือหลินอีจ้ะผู้ที่โด่งดังอยู่แล้ว แล้วพอมาแสดงหนังอย่างนี้ก็โด่งดังขึ้นไปอีก ก็ยังไม่ได้อยากจะกดเข้าไปดูหรอกนะ เพราะว่าตอนแรกอะเรายังแบบว่าไม่ได้แบบอะไรขนาดนั้นว่าต้องดูหนังเรื่องนี้ใช่ปะเรากดเข้าไปดูแล้วอะเฮ้ยมันเป็นรักต่างวัยที่สมบูรณ์แบบอะทุกคน ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคน ช่วงหยุดยาวโควิดแบบนี้นะคะ มีเยอะก็มีซีรีส์ทั้งเกาหลีและจีนมาแนะนำให้ทุกคนได้ฟังกันค่ะ โอเคค่ะ มาเริ่มกันที่เรื่องแรกกันเลยนะคะ เรื่องแรกเนี่ยบอกเลยใครที่ชอบเกี่ยวกับแนวหมอๆนะ แนวแบบว่าผ่าตัดเข้าโรงพยาบาล โรงพยาบาลใหญ่ในกรุงโซลอะไรแบบเนี้ยห้ามพลาดเลยนะคะ เรื่องนี้มีชื่อว่า Doctor ค่ะ เรื่องนี้เนี่ยพระนางคือพัคชินเฮกับคิมแรวอนนะคะ คือสองคนเนี้ยตอนแรกมิโยก็งงว่าเออมาเล่นหนังด้วยกันแล้วจะแบบเข้ากันได้หรอ เราจะฟินไหม เราจะอะไรไหม เพราะว่าทั้งคู่อะอายุต่างกันเยอะมากๆเลยนะคะ พอเห็นเขาแบบแสดงด้วยกันเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆ จนกระทั่ง อี พี สิบ ขึ้นไปอะทุกคน เริ่มละ เริ่มมีการแบบฟินจิกหมอนอะไรอย่างเงี้ย คือเคมีเขาแบบค่อนข้างดีที่จริงอะสำหรับตัวเมโยนะ คือเริ่มฟินตั้งแต่ตอนที่ที่สมัยเขายังเรียนมัธยมปลายอยู่แล้วพระเอกอะเป็นอาจารย์สอนในโรงเรียนนะคะ จนกระทั่งเขาก็เหมือนกับเออมาทำงานในโรงพยาบาลใหญ่โรงพยาบาลหนึ่งแล้วเขาก็มาเจอกันอีกครั้งหนึ่งก็หลังจากนั้นเนี่ยก็เกิดเป็นความสัมพันธ์อะไรมากมายมากยิ่งขึ้นนะคะ เล่าคร่าวๆก่อนก็คือว่านางเอกอะตอนแรกเรียนหมอตอนอยู่มัธยมปลายเขาเรียนหมอแล้วเขาก็เจอกับอาจารย์เป็นพระเอกอะนะคะ และเสร็จปุ๊บเขาก็แบบเอกช่วยสอนอะไรต่างๆนานาและทีนี้คือเหมือนย่าของนางเอกอะ ป่วยนะคะแล้วต้องได้รับเข้าการผ่าตัดเสร็จปุ๊บ เขาก็เสียชีวิตลงนะคะ ซึ่งนางเอกอะก็ไม่เข้าใจไงว่าทำไมย่าถึงเสียชีวิต เพราะว่าก่อนหน้านี้ก็ไม่ได้มีสาเหตุอะไรบ่งชี้เลยว่าแบบย่าต้องเสียชีวิต คือมันเป็นอาการของคนที่แบบสามารถรักษาได้ ก็เลยงง นางเอกก็เลยแบบเกิดความสงสัยนะคะ ก็พยายามเรียนหมอจนจบ แล้วก็ตอนโตเนี่ยก็ผลักดันตัวเองให้เข้าไปอยู่ในโรงพยาบาลที่ย่าเขาเข้าไปรักษาได้ เพื่อที่จะสืบหาข้อมูลบางอย่าง ไอ้ตรงเนี้ยก็จะเป็นปมให้เราเอ่อ คิดแล้วก็สนุกมีปัญหาอะไรมากมายให้เข้ามาแก้อย่างเงี้ยนะคะ ก็เรื่องนี้ก็เป็นเรื่องที่สนุกอีกเรื่องนึงแล้วก็เพลงเพราะมากพระนางก็เคมีดีมากเช่นกันนะคะ ต่อกันที่เรื่องที่สองค่ะ เรื่องนี้ก็ยังไม่หลุดพ้นจากการเป็นหมอแล้วก็เป็นแพทย์สักเท่าไหร่นะคะ แต่ว่าเออหนังเรื่องนี้จะมีความเขาเรียกอะไร มีแง่คิดมีมุมมองในทัศนคติของคนที่มีอายุมากยิ่งขึ้นนะคะ เรื่องนั้นก็จะออกแนวแบบฟินๆจิ้นๆอะไรอย่างเงี้ยเนาะ แต่เรื่องนี้ก็จะเป็นแนวแบบว่าแง่มุมให้เราแบบคิด แล้วก็มีคำสอนสอดแทรกเข้าไปในซีรีส์แบบเยอะมากๆ แล้วคำสอนเหล่านั้นมันสามารถปรับใช้ในชีวิตประจำวันได้จริงๆนะคะ เรื่องนี้มีชื่อว่า Doctor Kim Romantic ค่ะ ซึ่งจะบอกก่อนว่าซีรีส์เรื่องนี้นะคะ มีทั้งหมดสองซีซั่น ซึ่งตอนนี้ซีซั่นที่สองมิโยก็กำลังดูอยู่ แต่พระเอกก็คือความรู้สึกเฉยๆนะ มีความรู้สึกว่าพระเอกซีซั่นสองอะงานดีกว่าซีซั่นแรก ซีซั่นแรกก็แบบพระนางก็แบบน่ารักดีกุ๊กกิ๊กดีอะไรอย่างเงี้ยนะคะ พระเอกนางเอกของซีซั่นแรกนะคะ เป็นการประกบคู่กันของเซียวฮุนจินและก็ยูยอนซอกนะคะ ซึ่งสองคนนี้ถามว่าเคมีเข้ากันไหมเข้ากันมาก แบบมิก็ชอบตั้งแต่แบบ ฉากแรกๆเลยจนถึงฉากสุดท้ายเลยนะคะ เรื่องนี้เนี่ยมีแบบเป็นเหมือนคล้ายๆกับโรงพยาบาลเล็กๆแห่งหนึ่งชื่อทนดำนะคะ ก็คืออมีพระเอกนางเอกแล้วก็อาจารย์คิมเนาะสามคนนี้ทำงานอยู่ในโรงพยาบาลเดียวกัน ซึ่งระหว่างนั้นก็จะมีทั้งปัญหาปัจจัยภายนอกและปัจจัยภายในเพื่อที่จะแบบให้เข้ามาแก้ไขปัญหาอะไรแบบนี้นะคะ คือตอนแรกอะมิโยคิดว่าพระเอกนางเอกอะเป็นตัวเด่นใช่ปะคนที่เด่นกว่าคืออาจารย์คิมทุกคนเขาแบบเก่งเก่งจนหล่อไปเลยอะแต่ว่าคือเขาก็แบบอายุค่อนข้างมากแล้วนะคะในเรื่องเนาะตัวจริงก็อายุมากแล้วแหละแต่เขาเก่งมากๆ คือเป็นหมอที่มากประสบการณ์ แล้วก็มีความคิดที่ดี คิดในแง่บวกตลอด แล้วก็เวลามีแบบพวกปัญหาอะไรเงี้ย เขาก็จะเป็นคนแก้ให้ตลอดเลยนะคะ ก็คือดูดูไปเรื่อยๆแล้วทุกคนจะรู้เองว่า เขาอะ หล่อหล่อมาจากภายในอะไรเงี้ย ส่วนคำว่าโรแมนติกในเรื่อง Doctor Kim นะคะ คือไม่ได้หมายความว่าพระเอกนางเอกจะโรแมนติกกันแต่อย่างใดเลยนะ คือโรแมนติกในที่นี้หมายถึงว่าคุณเข้าลึกถึงในหน้าที่หมอ คุณรู้หน้าที่หมอแบบต้องทำยังไงอะไรประมาณเนี้ย แต่เรื่องนี้สนุกค่ะ แนะนำให้ไปดูนะเอ่อตัว Doctor Kim Romantic จะมีพวกผ่าแบบผ่าท้องควักไส้เลือดทะลักอะไรเงี้ยมากกว่าหนังเรื่องด็อกเตอร์เรื่องแรกที่มิโยบอกไปนะคะ คือเรื่องที่สองเนี่ยพูดง่ายๆคือเขาเน้นแบบเห็นแบบทุกสิ่งทุกอย่างแบบผ่าแบบตลอดเวลาอะไรเงี้ย ใครดูแล้วก็จะรู้นะคะ เรื่องที่สามนะคะ ชื่อเรื่อง The Tale of the Nine Tail ค่ะ ตำนานรักจิ้งจอกเก้าหางนะคะ เป็นการประกบคู่กันของอีดงอุกแล้วก็โจบูอาค่ะ น่ารักมากทั้งคู่เลย ส่วนตัวเนี่ยเมโยเป็นคนชอบดูหนังพวก supernatural อยู่แล้ว ซึ่งเรื่องเนี้ยเขาก็บอกอยู่ว่าเป็นตำนานรักจิ้งจอกใช่ปะคือพระเอกอะเป็นจิ้งจอกที่มีพลังพิเศษนะคะ เรื่องนี้จะฉายเป็นสองเขาเรียกอะไรนะสอง part เป็น part อดีตกับ part ปัจจุบัน part อดีตอะคือพระเอกกับนางเอกมีความสัมพันธ์กันนะคะ แต่ว่ามีเหตุขัดข้องบางประการที่ทำให้นางเอกเนี่ยต้องจบชีวิตลง part ปัจจุบันเนี่ยคือพระเอกว่าง่ายๆเขาเป็นอมตะเป็นแบบจิ้งจอกเป็นสุนัขจิ้งจอกแบบอมตะอะไรอย่างนี้นะคะเขาก็อยู่มาถึงปัจจุบันใช่ไหมแล้วเขาก็มาตามหานางเอกจนเจอแล้วระหว่างนั้นอ่ะก็แบบเกิดเรื่องเกิดราวอะไรมากขึ้นนะคะแล้วก็มีตัวร้ายเข้ามา ทำให้เรื่องราวเนี่ยมันปั่นป่วนแบบว่ามวนท้องมากยิ่งขึ้น ในเรื่องเนี่ยจะมีความปนแฟนตาซีอยู่มากพอสมควรเลยนะคะ เขาเหมือนแบบสร้างมาจากตำนานนิยายทุกคนที่เอามาทำเป็นหนัง เพราะฉะนั้นก็จะมีปนความแฟนตาซีอะไรอย่างนี้เนาะ เตรียมหมอนไว้จิกได้เลยค่ะทุกคน เรื่องที่สี่นะคะ อันนี้ยังอยู่ในขอบเขตของซีรีส์เกาหลีอยู่นะคะ ยังไม่หลุดไปไหนนะ เรื่องนี้เนี่ยจะเริ่มมีความตึงเครียดมากยิ่งขึ้นแล้ว ใครที่ชอบหนังมวนท้องมวนไส้อย่างเงี้ย เรื่องนี้คือทุกคนต้องไปดูเลย ตอนแรกมีโยดูจนถึง อี พี สิบสาม แล้วมีโยก็ดองไว้สักพักหนึ่งแล้วก็ถึงมาดูถึง อี พี สิบหก นะคะ ก็มีความพีคอยู่บางส่วนของเรื่องเนาะ เรื่องนี้นะคะเป็นการกลับมาพบกันของอีจุนกินะคะกับมุนแชวอนค่ะ ซึ่งสองคนนี้เนี่ยทำไมถึงบอกว่ากลับมาพบกันอีกก็คือก่อนหน้านี้เขามีแสดงหนังด้วยกันแล้วเรื่องหนึ่งนะคะ แล้วเสร็จปุ๊บเขาก็มาแสดงหนังด้วยกันเรื่องนี้อีกรอบนึง แต่ว่าหนังเรื่องนี้เนี่ยจะเป็นเกี่ยวกับชีวิตคู่หลังแต่งงานแล้วนะคะ คืออีจุนกิอะเล่นเป็นพ่อ มุนแชวอนเล่นเป็นแม่ แล้วก็มีลูกโผล่มาอีกคนหนึ่งนะคะ เรื่องนี้เนี่ยหลักสำคัญเลยนะ คือเหมือนกับว่าจะสืบหาว่าใครคือฆาตกรตัวจริง แล้วฆาตกรคนนั้นจะใช่สามีของเธอหรือไม่ ก็ต้องไปติดตามดูในหนังเรื่องนี้นะคะ แล้วแบบมันมีความเกี่ยวโยงผูกพันระหว่างพ่อแม่ลูก เพราะฉะนั้นการที่จะทำการใหญ่อะไรอ่ะ ก็จะนึกถึงลูกเสมอ เพราะฉะนั้นอันนี้ก็จะเป็นการคิดหนักมากๆของการดูเรื่องนี้ พอทุกคนดูไปถึงประมาณกลางๆเรื่องอ่ะ ทุกคนจะเริ่มมีความรู้สึกว่าแบบ โอ้ ทำไมมันมวนท้องมวนไส้อยากจะอ้วกขนาดนี้ คือแบบบางทีบางช็อตมันมีความเครียดแบบ คือแบบไม่รู้ว่าหนังมันจะดำเนินต่อไปยังไง สนุกมากทุกคนไปดูกันนะคะเรื่องนี้ เรื่องที่ห้านะคะ เรื่อง Touch Your Heart อันนี้จะเป็นซีรีส์แบบแนวแบบสดใส น่ารักกุ๊กกิ๊กปุ๊กมิก หนังเรื่องนี้นะคะ เป็นการประกบคู่กันของอีดงอุกนะคะ กับยูอีนานะคะ คือเอาจริงๆนะ คือตั้งแต่ Goblin The Tale of the Nine Touch Your Heart คือมิโยติดตามอีดงอุกตั้งแต่ Goblin แล้ว แล้วโยมีความรู้สึกว่าเขาเป็นยมทูตที่หน้าตาดีมาก สูงยาวเขาดีมากๆนะคะ เลยติดตามเขามาเรื่อยๆ จนกระทั่งหนังเรื่อง Touch Your Heart ก็มาดูเขาอีกครั้งหนึ่งนะคะ ก็คือเป็นการประกบคู่กันเนาะ ซึ่งสองคนนี้น่ารักมากขาวทั้งคู่ขาวเหมือนแบบโอโม่แบบทะลุออกมานอกจอทุกคน แล้วแบบยูอีนาคือโอ้โหตาคือใส่คอนแทคเลนส์ blink แบบตลอดทั้งเรื่องเลยนะคะ ก็คือคร่าวๆหนังเรื่องนี้เนี่ยยูอีนานจะจะเล่นเป็นดาราสาวสวยที่แบบมีชื่อเสียงโด่งดังมาก จนกระทั่งวันหนึ่งเนี่ยเขาก็มีเหตุการณ์อะไรบางอย่างทำให้มันขึ้นคดีความอาญานะคะ อีดงอุกผู้ที่เป็นทนายความเนี่ยก็เข้ามาช่วยเหลืออียูนาในครั้งนี้ ใครที่ชอบหนังอันนี้จะเป็น romantic comedy ค่ะ อืม เรื่องนี้จะเป็น romantic comedy นะคะ ก็ไปดูกันได้ค่ะ คนเราข้ามมาฝั่งจีนกันบ้างแล้วนะคะ ทางนี้จะเป็นซีรีส์จีนเนาะ วันนี้ยกซีรีส์จีนมาทั้งหมดแค่สองเรื่องนะคะ เรื่องแรกเนี่ยชื่อว่าอุ่นไอรักในใจเธอนะคะ หรือว่า Put Your Head on My Shoulder คือเรื่องนี้น่ารักมาก พระเอกนางเอกหน้าหยิกแก้มทั้งคู่ ตอนแรกดูอะคือเขาอายุแบบใกล้ๆกันด้วยใช่ไหม แล้วพระเอกคือใคร พระเอกคือหลินอีจ้ะ ผู้ที่โด่งดังอยู่แล้ว แล้วพอมาแสดงหนังอย่างนี้ก็โด่งดังขึ้นไปอีก ส่วนนางเอกนะคะก็คือฉิงเฟยนะคะ ก็คือถามว่าทั้งคู่เคมีดีไหม เคมีดีแบบว่าน่ารักมากๆนะคะเมย์ก็มีความรู้สึกว่าแบบหนังจีนอะ แบบส่วนมากนะจะชอบฉายตั้งแต่มัธยมปลายจนจบแบบวัยเข้าทำงานอะไรเงี้ยเรื่องนี้ก็เป็นอย่างนั้นเหมือนกันนะคะแต่ เรื่องนี้เนี่ยจะไม่ได้มีความเข้มข้นอะไรขนาดนั้นเหมือนเราดูให้แบบสบายใจมีความสุขใจฟูนอนหลับฝันดีอะไรอย่างเงี้ยก็คือแนะนำให้ดูเรื่องนี้เลยนะคะต่อมาเรื่องที่เจ็ดเรื่องสุดท้ายแล้วนะคะชื่อเรื่อง Find Yourself นะคะเป็นการประกบคู่ของพระนางซ่งเว่ยหลงกับวิกตอเรียนะคะก็คือซ่งเว่ยหลงที่จริงเขามีผลงานมากมายก่ายกองอะไรของเขาอยู่แล้วแต่ว่าพอมาเรื่องเนี้ยเหมือนตอนแรกมีคนแนะนำให้เมโยมาดูเมโยก็ยังไม่ได้อยากจะกดเข้าไปดูหรอกนะเพราะว่าตอนแรกอะเรายังแบบว่า ไม่ได้แบบอะไรขนาดนั้นว่าต้องดูหนังเรื่องนี้ใช่ปะเรากดเข้าไปดูแล้วอะเฮ้ยมันเป็นรักต่างวัยที่สมบูรณ์แบบอะทุกคนคือเหมือนกับในเรื่องอะพระเอกคือเด็กมากๆเหมือนแบบเพิ่งจบจากมหาลัยอะไรอย่างงี้นะคะส่วนวิกตอเรียที่เป็นนางเอกอะเขาก็เป็นเหมือนผู้จัดการในบริษัทซึ่งก็อายุแบบขึ้นเลขสี่ไปปลายอะไรอย่างงี้แล้วอะแล้วเขาก็แบบมาคบกันในที่ทำงานนะคะเป็นหนังที่เหมือนกับว่าอายุ เป็นเพียงตัวเลขจริงๆเมโยว่าเรื่องนี้ก็เป็นอีกเรื่องที่สนุกนะคะพระรองคือน่ารักมากทุกคนต้องไปดูคู่พระรองน่ารักมากโยขอบอกเลยว่าแอบชอบคู่พระรองมากกว่าพระเอกด้วยซ้ำคือน่ารักจริงๆแบบ อย่าลืมเตรียมหมอนนะคะเรื่องนี้อย่าลืมเตรียมหมอนสำหรับซีรีส์จีนเรื่องนี้ก็คือจิกกันก็จบกันไปแล้วนะคะกับการรีวิวซีรีส์ในช่วงหยุดยาวโควิดแบบนี้นะคะก็ใครที่มาฟังแล้วอยากจะ
ค่ะได้เลยนะคะ
ไปดูที่บ้านนะคะก็ไปดูกันได้เลยค่ะเพราะว่าตอนนี้ตารางทุกคนน่าจะกำลังว่างอยู่ใน Netflix เนี่ยดูไปยาวๆเลยค่ะ สนุกมากทุกคน